ลูกเขยมังกรบทที่ ห้าร้อยเจ็ดสิบหก บุกฆ่าครอบครัวกงปุ่น รู้แล้วจะทำอะไรได้ รู้แล้วเขาก็ยังต้องไปที่ท่าเรืออยู่ดี ไปที่ท่าเรือเป็นทางเดียวที่เขาจะรอด ถ้าเขายังดึงดันที่จะอยู่ในเมืองต่อ กลุ่มซานโขและสมาชิกพรรคขวานนินจานับแสนคนจะช้าหรือเร็วก็ต้องหาเขาจนเจอ เมื่อคนเหล่านี้หาเขาเจอแล้วแน่นอนว่าผู้ที่มีพลังแข็งแกร่งของญี่ปุ่นจะต้องลงมือ ถูกพวกเขาล้อมไว้ถึงตอนนั้นแม้ว่าจะมีปีกก็ยากที่จะหลบหนีได้ เมื่อจอมยุทธหลายคนพูดคุยกันเรื่องเฉินเฟิงใช้วิธีใดในการหลบหนีจากญี่ปุ่น เฉินเฟิงได้เดินทางมาถึงเขตของครอบครัวกงปุ่นอย่างเงียบๆแล้ว ก่อนหน้านี้ครึ่งชั่วโมงหูหลีได้ส่งข้อความมาหาเขาเนื้อหาในข้อความธรรมดามาก กงปุ่นป้านฉางไปสำนักสหพันธ์สงคราม เขาไม่ได้หยุดหลินหวั่นชิวแต่อย่างใด แต่ให้หลินหวั่นชิวขึ้นเฮลิคอปเตอร์กลับหวาเซี่ย หลังจากที่ดูข้อความแล้วเฉินเฟิงตัดสินใจมาที่ครอบครัวกงปุ่นโดยด่วน เพราะว่าครอบครัวกงปุ่นที่ไม่มีกงปุ่นป้านฉาง ก็เป็นแค่เม็ดทรายที่กระจัดกระจาย ครอบครัวกงปุ่นคือตระกูลจอมยุทธญี่ปุ่นที่มีชื่อเสียง ยังเป็นหนึ่งในตระกูลที่เก่าแก่ที่สุด ด้วยการพัฒนาเทคโนโลยีที่ทันสมัย ถึงแม้ว่าในประเทศญี่ปุ่นที่สนับสนุนบูชิโด แต่จำนวนของจอมยุทธก็ยังน้อยกว่าช่วงเวลาที่รุ่งโรจน์ของศิลปะการต่อสู้มาก อย่างไรก็ตาม ครอบครัวกงปุ่นละทิ้งการต่อสู้มาทำธุรกิจที่ไม่เหมือนกับผู้ฝึกศิลปะการต่อสู้หลายคน พวกเขาก็ยังคงอยู่บนเส้นทางการต่อสู้ แต่ธุรกิจเป็นเพียงตัวช่วยเท่านั้น นี่ก็เป็นสาเหตุที่กงปุ่นป้านฉางมีชื่อเสียงอย่างมากในญี่ปุ่น ก็ดึกมากแล้วแต่ครอบครัวกงปุ่นที่อยู่อำเภอชียนเย่แสงไฟกลับว่ายังสว่างไสวอยู่ ทุกอย่างนี้เพราะว่าการตายของท่านใจเถิงเย่สูง ในฐานะที่เป็นหนึ่งในนินจาชั้นสูงเพียงไม่กี่คนของครอบครัวกงปุ่น ใจเถิงเหเย่สูงตายได้น่าอนาถเกินไป การตายของเขาไม่เพียงแต่ทำให้โลกแห่งศิลปะการต่อสู้ของญี่ปุ่นดังก้องกังวาน ยังทำให้ครอบครัวกงปุ่นได้ถูกโจมตีอย่างหนัก ในยามค่ำคืนคนของครอบครัวกงปุ่นรีบข้ามวันข้ามคืนกลับมาจากที่ต่างๆท่านใจเถิงเย่สูงถูกบรรจุลงในโลงน้ำแข็ง ทำให้คนในครอบครัวทุกคนเห็นอย่างชัดเจน เขตที่อยู่บรรพบุรุษของครอบครัวกงปุ่นเต็มไปด้วยความตื่นตระหนก ใบหน้าของสมาชิกครอบครัวกงปุ่นทุกคนเต็มไปด้วยความสยองขวัญ เฉินเฟิงฆ่านินจาชั้นสูงอย่างท่านใจเถิงเย่สูง พลังของเขาตกลงถึงขั้นไหนกันแน่ นอกจากความกระวนกระวายแล้วคนของครอบครัวกงปุ่นยังมีความรู้สึกโกรธแค้น ความโกรธแค้นบนใบหน้าของพวกเขาท่วมท้น อยากที่จะสับเฉินเฟิงเป็นหมื่นหมื่นชิ้น เพื่อแก้แค้นให้กับใจเถิงเย่สูงที่ตายไป เมื่อตอนตีสามตอนคนของครอบครัวกงปุ่นยอมรับความจริงได้ว่าใจเถิงเย่สูงได้ตายไปแล้ว หลังจากที่ดึงสติจากความหวาดกลัวกลับมาได้ เหล่าสมาชิกคนสำคัญในครอบครัวได้รวมตัวกัน ปรึกษาหารือกันด้วยความโกรธแค้น ท่านเหย่สูงได้ตายอย่างอนาถเกินไปแล้ว แม้แต่ศพที่สมบูรณ์ก็เก็บไว้ไม่ได้ ไอ้เฉินเฟิงของหวาชี่ยอคนนั้นควรถูกมีดเฉือนจนตาย แกนนำของเซินอินได้แสดงท่าทีออกมา จะพยายามอย่างสุดความสามารถที่จะฆ่าไอ้หมอนั่นในญี่ปุ่น พวกเราควรยื่นคำร้องกับเซินอิน หลังจากที่ไอ้หมอนั่นถูกฆ่าแล้ว ตัดหัวของเขามาเซ่นไหว้วิญญาณของท่านเหย่สูง ไม่ใช่เพียงแค่นั้นหลังจากที่พวกเรารอให้เฉินเฟิงของหวาเซี่ยตายแล้ว ก็ควรดำเนินการแก้แค้น ครั้งนี้ที่เอ่ยปากพูดก็คือลูกชายของกงปุ่นสองอี เขาคือแดนนินจาขั้นกลาง ในวงการศิลปะการต่อสู้ทั่วโลกเขาไม่ได้นับว่ามีพรสวรรค์แต่วงการศิลปะการต่อสู้ในญี่ปุ่น เขากลับมีชื่อเสียงไม่เบา เพราะว่าเขาฆ่าอย่างโหดเหี้ยมจำนวนจอมยุทธที่ถูกฆ่าเป็นที่น่าตกใจมีจำนวนถึงเลขสองหลักตลอดจนยังเคยฆ่าคนธรรมดา จะแก้แค้นยังไง กงปุ่นสองอีขมวดคิ้วแล้วถามประโยคหนึ่ง หลังจากกงปุ่นป้านฉางไปทำธุระที่สหพันธ์สงคราม เรื่องทุกอย่างของครอบครัวกงปุ่นมีเขาเป็นผู้ดูแลชั่วคราว ฆ่าคนที่อยู่ใกล้ชิดเขา ใครก็ตามที่อยู่ใกล้เขาฆ่าตายให้หมด มีเพียงวิธีนี้จึงจะถือได้ว่าได้แก้แค้นให้กับท่านเหย่สูง กงปุ่นหัวอู่มีเจตนาที่น่าสะพรึงกลัว นั้นรู้สึกว่าทนไม่ไหวอยากที่จะพกดาบซามูไรไปฆ่าที่หวาเซี่ย ฉันเห็นด้วยกับหัวอู่ หลังจากคำพูดของกงปุ่นหัวอู่จบลง ชายวัยกลางคนในชุดซามูไรสีดำกล่าว เพราะว่าแม้ว่าเสินอินจะฆ่าเฉินเฟิงนั้นแล้ว ก็ไม่ถือว่าได้แก้แค้นให้กับท่านเหย่สูง ท่านเหย่สูงตายอนาถขนาดนี้พวกเราควรทำอะไรเพื่อเขาบ้าง เขาเป็นเพื่อนสนิทของใจเถิงเย่สูง และก็เป็นอาจารย์ของกงปุ่นหัวอู แดนนินจาชั้นกลางระดับสูงสุดฆ่าคนอย่างกระหายเลือดเหมือนกัน ได้เดินทางไปนอกเขตเพื่อฆ่าจอมยุทธหลายครั้ง มือเต็มไปด้วยเลือด ฉันก็สนับสนุนให้แก้แค้น พวกเราจำเป็นต้องแก้แค้น ได้ยินคำพูดของอาจารย์กงปุ่นหัวอูแล้ว สมาชิกคนอื่นๆของครอบครัวกงปุ่นรู้สึกว่าที่พวกเขาทั้งศิษย์ทั้งอาจารย์พูดก็มีเหตุผล ต่างก็แสดงท่าทีสนับสนุน ในเมื่อพวกเขาสนับสนุนที่จะแก้แค้น งั้นหลังจากรอจนกว่าเฉินเฟิงของหวาเซี่ยถูกฆ่าแล้ว พวกเขาค่อยจัดงานประชุมครอบครัวกัน วางแผนอย่างละเอียดส่งคนเข้าไปในหวาเซี่ยบุกไปฆ่าคนสนิทของเฉินเฟิงของหวาเซี่ย กงปุ่นสองอีไตร่ตรองได้ตัดสินใจว่าเขาก็เห็นด้วยกับการแก้แค้น พวกแกไม่มีโอกาสแล้วคืนนี้พวกแกจะต้องตายหมด ตามที่เสียงพูดของกงปุ่นสองอีได้จบลง ทันใดนั้นเสียงก็ดังขึ้นบนท้องฟ้าทั่วบริเวณเขตของครอบครัวกงปุ่น คำพูดได้จบลงมีเงาคนปรากฏ เฉินเฟิงปรากฏตัวออกมาจากความมืด ก้าวไปหากงปุ่นสองอีและคนอื่นๆ ภายใต้บรรยากาศยามค่ำคืนเขายังคงสวมเสื้อผ้าที่เปื้อนเลือดอยู่ก่อนหน้านี้ ทั้งตัวเต็มไปด้วยกลิ่นคาวเลือดอย่างรุนแรง เหมือนกับยมบาลที่มาจากนรกเจตนาฆ่าแผ่ซ่าน ฮือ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  ขีดจุด ขีดจุด คำพูดของเฉินเฟิงดังขึ้นในหูเฉินเฟิงที่มองและเดินเข้ามารวมถึงกงปุ่นสองอีที่อยู่ด้านใน สมาชิกที่สำคัญทั้งหมดของครอบครัวกงปุ่นมีสีหน้าที่เปลี่ยนไป อาศัยแสงไฟถึงจะสามารถมองเห็นได้อย่างชัดเจน สีหน้าของพวกเขาเต็มไปด้วยความสยอง ตกใจเป็นเพราะว่าแม้แต่ฝันก็คิดไม่ถึงว่าเฉินเฟิงจะมาฆ่าถึงที่ ตรงกันข้ามในสายตาของพวกเขาหลังจากที่ได้ออกคำสั่งสังหารจากเซินอิน เฉินเฟิงควรซ่อนตัวทันทีจากนั้นคิดหาวิธีหนีออกจากญี่ปุ่นถึงจะถูก ตกใจเป็นเพราะว่าก่อนหน้านี้เพิ่งจะฆ่าใจเถิงเหย่งสูงและชียนเย่จีเจิ้งและคนอื่นๆ และตอนนี้ปรากฏตัวที่นี่เห็นได้ชัดว่าจะลงมือกับพวกเขา และเมื่อกี้พวกเขาเพิ่งจะปรึกษากันว่าจะแก้แค้นเฉินเฟิงอย่างไร ที่สำคัญยิ่งไปกว่านั้นชื่อของคนเงาของต้นไม้แม้แต่ชียนเย่จีเจิ้งและใจเถิงเย่สูงสองคนร่วมมือกันก็ยังฆ่าเฉินเฟิงไม่ได้ พวกเขาใช้อะไรมาตอบโต้เฉินเฟิง ไม่ต้องตกใจ เมื่อเห็นว่าผู้คนในตระกูลต่างหวาดกลัวกับการมาของเฉินเฟิงกงปุ่นสองอีเอ่ยปากเขารวมที่เข้าตันเถียนเสียงก้องกังวานคำรามออกมาด้วยความโกรธ แม้ว่าเขาจะฆ่าท่านเหย่สูงแล้ว แต่ท่านเหย่สูงตายด้วยกระสุนแต่วันนี้เขาไม่มีปืนสักกระบอก กำลังในการต่อสู้ก็ได้ลดลงมาก พวกเราลงมือพร้อมกัน ฆ่าเขาดีเลยได้แก้แค้นให้กับท่านเหย่สูง พัว เสียงที่ตอบกลับกงปุ่นสองอีเป็นเสียงที่แตกหัก จู่ๆเฉินเฟิงก็เตะเขาอย่างกระทันหัน ทันใดนั้นก็ปรากฏตัวต่อหน้ากงปุ่นโหอู่ ถือโอกาสซัดเข้าไปฉาดหนึ่ง พียะ พรวด หลังจากที่มีเสียงเลือดก็ได้กระจายไปทั่ว ภายใต้ฉากที่ได้เห็นการสนับสนุนก่อนหน้านี้คำพูดของกงปุ่นโหอู่ที่โอ้อวดว่าจะลงมือกับคนข้างกายของเฉินเฟิง ไม่ทันที่จะพูดอะไรออกมาแม้แต่คำเดียว ก็ถูกเฉินเฟิงซัดเข้าไปฝ่ามือหนึ่ง สมองร้าวไปโดยปริยายก็ได้จบชีวิตลงทันที ฝากกดติดตาม กดกระดิ่ง กดถูกใจ ด้วยนะคะ โปรดติดตามตอนต่อไปตอนที่ ห้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ฆ่าล้างตระกูล